สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการซุปตาในดวงใจค่ะ อยู่กับดิฉันมือบัญชาจิตค่ะ ซุปตาของเราในวันนี้เป็นศิลปินชื่อดังค่ะจากบ้านเดอะสตาร์นะคะ เร็วๆนี้เขากำลังจะมีผลงานที่เรียกกระแสฮือฮามากๆเลยนะคะกับคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งของเขานะคะ การเตรียมตัวจะเป็นอย่างไรบ้างเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนหนักขนาดไหนวันนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนค่ะ ขอต้อนรับน้องริทเดอะสตาร์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้รู้สึกว่าศิลปินของเราอาจจะเสียงแผ่วไปบ้างอะไรบ้างเพราะกำลังป่วยอยู่
ครับ ป่วยครับวันนี้ตอนตอนนี้ก็คืองานค่อนข้างหนักนะครับเพิ่งกลับจากสิงคโปร์ด้วยนะครับแล้วแบบที่นู่นแบบคิดว่าเมืองไทยร้อนแล้วนะฮะ
มาก ใช่ สิงคโปร์ร้อนกว่า
ที่นู่น ที่นู่นร้อนกว่าอีกอย่างต้องเดินตากแดดตากอะไรเงี้ยครับแบบทำกิจกรรมที่ยูนิเวอร์แซลหรืออะไรเงี้ยป่วยเลยทีเนี้ย
ก็เลยป่วยเลยกลับมาแต่วันนี้เรียกว่ารายการของเราจะเต็มอย่างแน่นอน
ใช่ ครับ
สามารถพูดคุยได้ปกติ
แน่นอนครับเหมือนเหมือนปกติครับ
นะ มันปกติอาจจะหน้าซีดไปบ้างอะไรบ้างแต่ไม่เป็นไรอ่าพูดถึงซิงเกิลล่าสุดคิดถึงซึ้งปะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
feedback กระแสแรงขนาดไหนคะน้องฤทธิ์
เอ่อคิดถึงซึ้งป่ะต้องบอกว่าก็กระแสตอบรับดีมากครับ
ค่ะ
ก็คือตอนแรกนี่ก็ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะได้รับการตอบรับดีขนาดนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างปล่อยมาวันแรกปุ๊บนะครับเพลงเนี่ยก็ขึ้นขึ้นอันดับหนึ่งของยอดดาวน์โหลดใน iTunes เลยก็แบบโอ้โหมาเร็วมากเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดก็เห็นแบบว่ายอดดาวน์โหลดก็มาแล้วในในในดอกจันหนึ่งสองสาม
อืม ค่ะ
ในทุกช่องทางช่องทางดาวน์โหลดก็คือแบบเขาเรียกขึ้นอันดับต้นๆหมดเลยก็แบบแบบก็เกินคาดอยู่เหมือนกันครับ
ทำให้เรารู้สึกหายเหนื่อย
หายเหนื่อยครับเพราะว่างานที่ก็แบบเหมือนก็เตรียมตัวกับพี่ๆมาค่อนข้างนานก็คือเหมือนกับเริ่มคิดโปรเจกต์กันมาตั้งแต่ประมาณพฤศจิกา
ค่ะ
ปีที่แล้วนะครับก็คือช่วงนั้นรับสมัครเดอะสตาร์อยู่ก็เหมือนคุยกันเล่นๆว่าแบบเอ้ยพี่เดี๋ยวริทมีเวลาปิดเทอมประมาณเดือนครึ่งนะเดี๋ยวเรามาทำอะไรกันไหมพี่อะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็แบบว่าเอองั้นก็ทำโปรเจกต์นี้สิระหว่างปิดเทอมเออเขาก็คุยมาก็น่าสนใจดีอะไรเงี้ยก็ดำเนินเรื่องดำเนินการมาเรื่อยๆจนถึงช่วงใกล้ๆปิดเทอมนี่ก็เหมือนกับว่าเตรียมงานเพลงกับพี่ๆเขา
ค่ะ
ก็ส่งเพลงกันทางโทรศัพท์ฮะส่งกันทางโทรศัพท์แล้วก็ส่งทางเมลแล้วก็บางวันก็ต้อง
ไม่ถึงว่าลิศอยู่ที่นู่นอยู่ที่ขอนแก่น
อยู่ที่ขอนแก่นใช่แต่ที่พี่เขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็ส่งกันทางอีเมลแล้วก็มีอะไรคอมเมนต์กันทางโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
ใช่ก็ลำบากนิดนึงบางวันก็ต้องรอตีสองตีสามอะไรเงี้ยคือนอนรอเพลงส่งมาแล้วก็แบบเพราะว่าวันต่อไปจะได้แก้ได้เลยเพราะว่าเวลาก็ค่อนข้างกระชั้นชิดมาแล้วอะไรเงี้ยก็แบบเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็พอผลมันออกมาอย่างนี้ก็แบบดีใจมากครับ
นานขนาดไหนกี่เดือนใช้ระยะเวลาในการเตรียมเตรียมงานครั้งนี้
เอ่อถ้าเกิดถ้าเกิดเริ่มทำเป็นรูปเป็นร่างจริงๆนะครับก็ประมาณ เดือนถึงสองเดือนก่อนปิดเทอมประมาณนี้ครับ
เนื้อหาบอกเล่าเรื่องอะไรบ้าง
ก็ ตามชื่อเพลงเลยชื่อเพลงชื่อว่าคิดถึงซึ้งปะ
ค่ะ
นะครับก็คือต้องการจะสื่อบอกว่าคิดถึงนะต้องการจะบอกว่า
เราห่างไปเราหายไป
ใช่นิดนะหายไปคือแต่จะบอกว่าไม่ได้หายไปไหนนะไม่ได้หายไป มั่วซั่วที่ไหนหรือไปทะเลถลายที่ไหน
ค่ะ
เราหายหายไปแต่ว่าเราก็มาทำสิ่งดีๆแล้วเราก็ยังคิดถึงแฟนๆอยู่ ใช่แล้วคือแต่ว่าด้วย
อืม
character ของฤทธิ์เนี่ยอาจจะแบบไม่ได้แบบบอกคิดถึงแบบซึ้งซึ้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยมาเป็นแนวแบบกวนๆแทน
อืม
ก็เลยเป็นคิดถึงซึ้งป้าประมาณนี้
ก็คือตาม character ของฤทธิ์ที่เป็นคนอาจจะกวนกวนทะเลน
ใช่ครับ ใช่ครับ
น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างนี้แต่อาจจะบอกตรงๆก็อาจจะดูเขินเขินไปสำหรับฤทธิ์
ฮะ ใช่ใช่ใช่ถ้าซึ้งซึ้งเลยเนี่ยไม่เป็นต้องแบบซึ้งป้า
อืม อืม อืม
บอกว่าคิดถึงเนี่ยซึ้งป้าอะไรประมาณนี้ครับ
อืมก็เนื้อหาเพลงหรือว่าชื่อเพลงก็บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวฤทธิ์ได้เป็นอย่างดีกับการที่คิดถึงแฟนคลับอ่ะ
ใช่ครับ
เอ็ม วี เป็นไงบ้างพอใจกับ เอ็ม วี แค่ไหนที่ออก
เอ็ม วี นะครับ เอ็ม วี ก็พอใจมากเลยครับ
อืม
เพราะว่าเอ่อคือตอนแรกตามเนื้อเรื่องเนี่ย คือนี่จะต้องเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นหน่วยหน่วยตรวจปัญหาหัวใจใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหัวใจแต่ว่าไม่ใช่เรื่องแบบว่า โรคเกี่ยวกับหัวใจนะอาจจะเป็นแบบว่าอกหักมาเศร้ามาไม่มีความสุขหรือว่าคิดถึงใครอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรารับเรารับปัญหานั้นไว้โดยที่วิธีการตรวจของเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่วิธีทางการแพทย์ก็คืออาจจะไม่ได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรมากมายแต่เราใช้แบบว่า
ค่ะ
เราให้ความรักคืนไปนะเราให้ความคิดถึงคืนไปนะเราช่วยเขาในแง่อื่นๆนะมันก็เลยเกิดเป็นแบบภาพที่น่ารักน่ารักขึ้นมาใน
อืม อืม
เอ็ม วี อย่างบางคนก็แบบว่าป่วยมาป่วยแบบป่วยใจมาร้องห่มร้องไห้หรือบางคนก็แบบว่าอาจจะแบบว่าเจอเราแล้วแบบอุ้ยตกใจเห็นเป็นหมอฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอ้ยขอถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็มีหลายอย่างแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นก็น่ารักดี
อืม ค่ะ อืม อืมอันนี้เป็นเรื่องราวใน เอ็ม วี แล้วชีวิตจริงนี่ฤทธิ์สามารถที่จะตรวจหัวใจให้ใครเผื่อพี่มีปัญหาเรื่องหัวใจจะได้ปรึกษาฤทธิ์บ้างอะไรบ้าง
ใช่ครับ โอ้โห จริงๆตอนนี้ยังไม่แนะนำครับ <laughs> ตอนนี้ยังไม่แนะนำครับก็รอเรียนจบดีกว่าถึงจะมีความรู้ส่วนจริงๆตอนนี้อาจจะแบบมีมีบ้างเล็กน้อยเป็นในทางทฤษฎีแต่ในทางปฏิบัติอาจจะยังไม่ไม่ไม่ได้รู้ลึกเท่าไหร่ครับ
อืม ค่ะ อืม อืมก็เลยรอให้เรียนจบก่อนเป็นเรื่องเป็นราวให้มีความรักเป็นตัวเป็นตนก่อนถึงจะได้ปรึกษาได้ถูก
ใช่ใช่ ใช่ครับ เรียนจบเนี่ยเรียนจบเนี่ยลิศเตรียมตัวเปิดคลินิกเตรียมตัวให้บริการเต็มที่ครับใครที่เคยแบบเชียร์ลิศติดตามผลงานลิศเนี่ยเดี๋ยวให้บัตรฟรีเลย
อืม อืมยังไงก็ต้องรอให้เรียนจบก่อน
ครับ แต่รอนานหน่อยนะ
รอนานนิดนึง
ครับ
อาจใช้เวลาอีกหลายปี
ครับ
ขนาดนั้นเลยอ่านได้ข่าวว่าใน
ครับ
เอ็ม วี ชิ้นนี้นี่คือฤทธิ์มีส่วนช่วยสำคัญด้วยช่วยอะไรบ้างเล่าให้ท่านผู้ชม
ใช่ คือก็อย่างที่บอกก็คือเอ่อเหมือนกับว่า จริงๆทุกๆขั้นตอนตั้งแต่ในเรื่องของเพลง เอ็ม วี แล้วก็คอนเสิร์ตนี่ก็ช่วยเหลือพี่ๆเขาทุกขั้นตอนเพราะว่าอยากให้งานที่ออกมาเนี่ยเป็นงานจากตัวเรามากที่สุดนะครับอย่างใน
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม วี เนี่ยก็คือก็พล็อตเรื่องอย่างเงี้ยก็คือมีการแลกเปลี่ยนกันกับพี่ๆก็จะมีทีมงานเขียนเขียนพล็อตเรื่องมาก่อนแหละนะครับเป็น storyboard มาแล้วเราก็มาดูว่าเอพี่ตรงนี้อาจจะอาจจะยังน้อยไปตรงนี้อาจจะมากไปควรจะเพิ่มอะไรไหม อย่างเช่นว่าตอนแรกเนี่ยซีนซีนซีนที่บอกว่ารับตรวจปัญหาหัวใจเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเราเราก็ต้องการเพิ่มความหลากหลายขึ้นอย่างเช่นอาจจะไม่ได้มีแค่ วัยรุ่นนักท่องเที่ยวอาจจะมีเด็กนักศึกษาบ้างอาจจะมีผู้ใหญ่บ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่มเข้าไปได้
อืมให้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งเกี่ยวกับบรรยากาศการถ่ายทำ เอ็ม วี บอกนักแสดงเยอะมาก
ครับ เยอะมากครับก็คือ
ค่ะ
ถ่ายกันที่สยามนะครับมีมีสอง location
ค่ะ
location แรกคือสยาม
อืม
location ที่สองคือในสตูนะครับ location แรกที่สยามเนี่ยก็เอ่อก็เหมือนขอความร่วมมือไป
ค่ะ
กับแฟนๆนะครับ
แฟนคลับ
ใช่ครับ
ต่าง
ก็ขอไปหนึ่งร้อยคน
ๆอืมปรากฏว่า
คือตัวลิศเนี่ยคิดว่าเราไม่ได้มีผลงานมานานแล้ว
อืม
ก็คงแบบว่าเอ๊ะจะมีใครมาให้ไหมจะยังมีใครคิดถึงเราหรือเปล่าหรือว่า
อืมคือประมาณว่าอ้อนอ้อนว่าแบบว่าเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะจะมีคนแบบว่าคิดถึงเราเยอะขนาดไหน
จะลืมกันเรื่อง ไม่คือ คือไม่ได้เชิงอ้อนแต่แบบเหมือนกับก็คิดในแง่แบบไว้ก่อนว่าแบบเอ๊ะจะมีคนมาให้เราไหม
ค่ะ
เอออย่างน้อยก็ร้อยขอไปร้อยคนก็ถ้าเกิดเกินก็คือถ้ามาถึงก็โอเคอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าโอเค อืม
ปรากฏว่าลงชื่อกันมาประมาณเกือบพันคน
โอ้โหเยอะมาก
โอ้โห ลงชื่อกันมาเกือบพันคนแล้วก็วันนั้นไปที่สยามแล้วก็เห็นคนเยอะมากคือไปตั้งแต่ตอนสยามไม่เปิดปกติสยามจะเปิดประมาณสิบโมงอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าครับใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะก็วันนั้นไปปุ๊บแล้วแบบไปถ่ายตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วคนเป็นพันอยู่ที่ที่สยามตั้งแต่เช้า
อืมค่ะ
เราก็ตกใจว่าแบบ เฮ้ยทำไมแบบมากันเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมมากันเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีก็ดีใจมากที่แบบว่า
ขนาดนี้
เออแบบนี่คือแบบเริ่มต้นหนึ่งในการถ่าย เอ็ม วี เขาก็แบบให้การตอบรับดีมากขนาดนี้แล้วครับ
อืมรู้สึกยังไงบ้างที่แฟนคลับเป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญในการทำให้เอ็ม
ครับ
วี ชิ้นนี้สมบูรณ์ ออกมาขนาดนี้
ก็ดีใจนะครับดีใจแล้วก็คือ จริงๆก็ต้องขอบคุณเขาแหละนะครับแต่ต้อง
ค่ะ
ขอบคุณเขาประจำอยู่แล้วจนไม่รู้จะหาอะไรมาขอบคุณแล้วตอนนี้นะครับก็คือ เขาก็ตั้งใจมากเลยนะครับเต็มที่มากที่อย่างนั้นวันนั้นสยามร้อนมากนะครับร้อนมากแล้วก็เหมือนที่หลบแดดก็จะไม่ค่อยมีเพราะว่าตอนเช้าเช้าร้านก็ยังไม่เปิดถูกไหมครับเข้าไปหลบในร้านก็ยากหน่อยอะไรอย่างนี้ครับเขาก็ยอมทนร้อนตากแดดบางซีนก็จะต้องวิ่งอะไรเงี้ยซีนวิ่งอะเยอะเลยฮะเขาต้องวิ่งต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็เหนื่อยอ่ะดิก็เห็นเขาแล้วก็มองเขาอยู่ก็เออก็เหนื่อยแทนแต่ว่าเขาก็เต็มที่นะเขาก็แบบสู้เขาก็ไม่บ่นสักคำเลยว่าเขาเหนื่อยหรือว่าเขาอะไรเขาก็แบบทำเพื่อเราเต็มที่ครับ
ค่ะ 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 อืม เห็นไหมก็เห็นแล้วรู้สึกปลื้มรู้สึกดีใจค่ะ
ปลื้มมากครับใช่ครับดีใจมากครับ
ที่มีคนมีแฟนคลับเข้ามาแบบล้นหลามขนาดนั้นให้ความร่วมมือเป็นส่วนหนึ่งใน
ใช่ ใช่
เอ็ม วี ของเรา
ใช่ครับ
อันนี้คือช่วงที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านผ่านมาที่ไม่หายไปเนี่ยนอกจากเรื่องเรียนแล้วได้ไปทำอะไรมาบ้าง
ก็จริงๆแล้วก็คือเรียนเป็นหลักเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าตารางเรียนเนี่ยก็คือจะแน่นเลยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเรียนแพทย์เนี่ยก็เป็นที่เรื่องลืออยู่แล้วว่า
หนัก
หนักมากครับ
ค่ะ
หนักมากก็คือแทบจะ ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยทีเดียวขนาดเรียนอย่างเดียวนะครับก็เรียนแน่นทั้งวันตั้งแต่วันจันทร์วันศุกร์พอวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ถ้าเกิดมีงานก็ขึ้นมากรุงเทพก็คือทำงานได้บ้างอย่างเช่นอีเวนต์ต่างๆหรือว่าอะไรที่ทำแล้วจบภายในวันเดียวอย่างนี้ก็สามารถขึ้นมาทำได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ จะจัดเวลายังไงบ้างนิดว่าเรียนหมอที่อย่างที่รู้ว่าหนักมากๆอ่ะแล้วต้องแบบว่าหาเวลาว่างหาเวลาพักพักเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้พักเราต้องเข้ามากรุงเทพเพื่อจะทำงานในวงการ
ใช่ครับ ครับ ก็ต้องแบ่งเวลาดีๆครับคือหนึ่งเลยหนึ่งคือต้องชัดเจนก่อน
อืม ค่ะ
ว่าเราจะยึดอะไรเป็นหลักอ่าอย่างตัวลิศลิศบอกกับตัวเองชัดเจนว่าลิศจะยึดเรื่องการเรียนเป็นหลัก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันจันทร์ถึงศุกร์ถ้ามีงานเข้ามาลิศไม่รับ
ค่ะ
ลิศต้องเรียนก่อนถ้ามีงานไหนกระทบการเรียนลิศไม่รับอ่าก็ต้องบอกตัวเองให้ชัดเจนก่อนเสร็จปุ๊บเสาร์อาทิตย์ก็ต้องแบ่งเวลาว่าอ่าหนึ่งเดือนเนี่ยคือคือเรียนแพทย์เนี่ยมันจะสอบค่อนข้างบ่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะสอบทุกๆประมาณหนึ่งเดือนอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นหนึ่งเดือนเราต้องคำนวณว่าเราจะรับได้กี่อาทิตย์เราจะรับรับได้กี่เสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเยอะไปแล้วอ่านหนังสือไม่ทันให้ให้บอกพี่คิวเซ็นเตอร์พี่คนรับงานเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าหยุดก่อนไม่ไหวอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยเราช่วยแบบบริหารเวลาช่วยบริหารเรื่องคิวอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็คือหลายๆฝ่ายช่วยกันก็ก็ทำให้แบบ ผลการเรียนไม่เสีย
อืมหลังจากที่เรียนมาสักพักหนึ่งแล้วผลการเรียนโอเคใช่ไหมริ
ครับ ดีเลยครับผลการเรียนดีเลยครับก็อยู่ในแบบ
ค่ะ
B บวกอะไรประมาณเนี้ย B บวก A A อะไรเงี้ย B ก็มีบ้างอะไรเงี้ยเฉลี่ยออกมาก็ประมาณ สามจุดห้า
อืมถือว่าเยอะมากๆเลย
ครับ ถือว่าเยอะครับก็คือดีใจที่แบบว่าก็ <laughs> จริงๆก็เรียนหนักด้วยแล้วก็ทำงานเยอะด้วยแต่ก็ผลการเรียนก็ไม่ได้ตกอะไรเงี้ยครับ
อืม โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะท่านผู้ชมศิลปินคนนี้นี่คือเราตั้งใจไว้แล้วว่าเราต้องเอาการเรียนเป็นหลักถ้าเกิดกระทบเรื่องการเรียนเราก็จะขอบายในส่วนของเรื่องงานเรื่องอะไรไปก่อน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อ่ะเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยรวมไปถึงอาจารย์
ครับ
ให้การช่วยเหลือได้ยังไงบ้างกับการเรียนที่แบบว่าให้มันแบบผ่านไปได้ด้วยดี
ครับก็ช่วยเหลือเยอะมากครับ
ค่ะ
อ่าอย่างถ้าเกิดเป็นอาจารย์อย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นห่วงเป็นห่วงลิศมาก
ค่ะ
คือตอนแรกที่ลิศกลับไปเรียนใหม่ๆอาจารย์จะห่วงว่า เอ๊ะเราไม่ได้คือก่อนหน้านี้ลิศสอบเรียนมาสองปีครับเพื่อเพื่อทำงานในเกี่ยวกับเดอะสตาร์
ค่ะ ในวงการค่ะ
ใช่ครับแต่ก็เขาก็ห่วงว่า เอ๊ะหายไปทั้งสองปีจะต่อติดไหมจะมาเชื่อมไหวไหมหรือว่า
อืม อืม
จะตามเพื่อนทันไหมอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็ช่วยดูแลหลายๆอย่างแบบโทรมาถามบ่อยๆก่อนสอบจะเช็คว่าเช็คว่าอ่านหนังสือยังได้อ่านหนังสือหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม เป็นลูกศิษย์ที่อาจารย์ให้ความสนใจแล้วก็แบบว่าเอ็นดูเป็นห่วงค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ เป็นห่วงเพราะว่าเขาก็เหมือนกับว่าแบบ ก็กลัวเราเรียนไม่จบอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเราก็พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าว่าแบบเราสามารถเรียนได้เกรดเฉลี่ยที่ออกมาเราเราดีดีสู้กับเพื่อนๆคนอื่นในชั้นได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเออเริ่มสบายใจขึ้นหลังๆว่าแบบว่าเอ่อว่าแบบ
ค่ะ อืม
เรียนได้นะแล้วก็ไม่ต้องห่วงแล้วว่าจะจะซ้ำชั้นอีกหรือว่าจะจะตกหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าคะแนนเราดีมาตลอดเขาก็เออสบายใจขึ้น
อืม
ส่วนเพื่อนๆก็ ตอนแรกๆก็แบบอาจจะมีให้เพื่อนๆติวบ้าง หลังๆเริ่มเริ่มแบบเข้าที่เข้าทางเริ่มติวเพื่อนแล้วตอนนี้ <laughs> ครับ
เพื่อนเห็นไหมไม่ธรรมดาจริงๆเริ่มช่วยเหลือเพื่อนบ้างอะไรบ้างแต่ที่เพื่อนช่วยเรามาตลอด
เริ่ม ใช่ใช่ก็ต้องมีช่วยเหลือกันบ้างเพราะว่าบางทีแบบเนื้อหามันค่อนข้างเยอะบางทีเราอ่านถูกจุดบางทีเขาอ่านไม่ถูกจุดหรือเราอ่านไม่ถูกจุดอะไรเงี้ยก็จะช่วยกันช่วยกันแชร์
ก็แนะนำกันไป
ใช่ครับ
ก็เลยก็นับว่าลิศเป็นต้นแบบของศิลปินของเมืองไทยที่ทำงานหนักแล้วก็เรียนไปด้วยได้ดีขนาดนี้อ่ะให้ลิศแนะนำเพื่อนในวัยเดียวกันที่ต้องทำอย่างลิศหมายถึงว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วมีวิธีการที่ทำไงควบคู่กันไปให้ได้ดีขึ้น
ครับ ครับก็เอ่อถ้าเกิดใครที่ต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยคิดว่าต้องมีเนาะบางคนอาจจะทำงานเพื่อแบบว่า เลี้ยงดูครอบครัวเหมือนกับริทหรือว่าอาจจะทำงานเพื่อหารายได้เสริมอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ก็ อยากให้เราตั้งเป้าดีๆนะครับอย่างตัวริทก็คือเราต้องบอกกับตัวเองไว้ให้ชัดเจนแล้วก็บอกตัวเองให้ประจำทุกวันว่าสิ่งที่เรายึดจริงๆเนี่ยคือเรื่องเรียนหรือว่าเรื่องงานนะครับอย่างนี้ก็บอกเลยว่าริทยึดเรื่องเรียน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น อะไรที่มันมากระทบการเรียนหรือว่าอะไรที่มันทำให้ ผลการเรียนเราเสียไปเนี่ยก็ ก็อาจจะต้องเลี่ยงนิดนึงหรือว่าบริหารให้มันให้มันเหมาะสมที่สุดนะครับเพราะว่าการเรียนก็เป็นเหมือนแบบ
อืม
การเริ่มต้นที่สำคัญของชีวิตของนักเรียนนะครับที่จะก้าวไปสู่ชีวิตการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจตั้งใจเรียนก่อนดีกว่าตอนนี้ตอนที่เรามีโอกาสเรียนเดี๋ยวต่อไปเรียนจบมาปุ๊บจะเสียดายทีหลังว่าอ่าทำไมตอนเรียนเราไม่ตั้งใจเรียนทำไมเราแบบไม่ได้งานดีๆทำหรือว่าเราเราทำไมแบบ สู้คนอื่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สามารถทำสองอย่างพร้อมๆกันควบคู่กันไปแล้วได้ดีทั้งคู่ด้วยงานก็ดีเด่นนะแล้วก็การเรียนก็ไม่ก็ไม่ตกก็ถือว่าดีมากๆเลยสามจุดห้าอ่ะนอกจากแฟนคลับแล้วที่อาจจะคิดถึงริทในช่วงเวลาที่ริทหายไปคุณบอยเอ็กแซคว่ายังไงบ้างกับการที่ริทต้องพักเรื่องผลงานเพลงผลงานในวงการบันเทิงแล้วต้องไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ ก็จริงๆเนี่ยพี่บอยครับก็คือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ก่อนที่จะกลับไปเรียนเนี่ยก็คุยกันตลอด
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่า พี่บอยเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรครับคือแบบน่ารักมากดีมากเลยคือ
ค่ะ
คือไม่เคยขัดขวางเด็กเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการเรียนคือ
ค่ะ
ไม่อยากคือเขา ไม่รู้ว่าจะพูดคำว่าอะไรแต่หมายความว่าแบบ คือ ก็คือเขาสนับสนุนให้เราเรียนโดยที่
อืม
ให้เราคิดด้วยตัวเองว่าอ่ะลองมองดูว่าคุณอยากจะเลือกเรียนหรือคุณอยากจะเลือกงานแต่ว่าเหมือนกับการเวลาที่เขาพูดเขาก็เหมือนจะส่งเสริมเราไปด้านการเรียนมากกว่าเพราะเขารู้ว่าเรียนจบแล้วอ่ะค่อยมาทำก็ได้เขาก็รู้เขารู้ว่าคือคนเราไม่มีอะไรที่สายเกินไปหรอก
อืม
เขาก็บอกเลยว่าเออก็ตอนนี้ไปตั้งใจเรียนให้ดีๆก่อนก็เรียนไปเลยเรียนให้เรียนให้จบเรียนให้จบออกมาดีๆเป็นคุณพอเราจบปุ๊บเราเป็นคุณหมอถามว่าเป็นคุณหมอปุ๊บเท่ไหมเท่เขาบอกว่าเราเท่นะเราเท่นะแล้วเราเป็นคุณหมอที่สามารถทำงานในวงการบันเทิงได้เรายิ่งเท่เข้าไปใหญ่
อืม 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 อืม
เขาก็บอกว่าเขาก็ให้กำลังใจนิดว่าแบบเออมันอาจจะนานนิดนึงแต่ว่าอืมก็ระหว่างที่หายไปนานๆเนี่ยอาจจะต้องอาจจะต้อง
กลับมาบ้างอืม
อาจจะไม่ได้มี อาจจะไม่ได้มีผลงานนานๆเนี่ยก็ให้ พัฒนาตัวเองด้วย
อืม
ให้ฝึกร้องฝึกเต้น ฝึกอะไรต่างๆอย่างเช่นเรื่องของแบบ หุ่นเหินก็
อืม
หัดเล่นฟิตเนสบ้างหรืออะไร
ต้อง fit and firm เหมือนกันต้องดูแลตัวเองรูปร่าง
เงี้ย ใช่ใช่ เผื่อวันหนึ่งที่เราได้กลับมา มันจะได้แบบพร้อมพร้อมในทุกอย่าง
อืม จะได้ firm
ใช่ครับ
จะได้หุ่นดี ก็ถือว่าคุณคุณบอยก็ไม่ได้รั้งเอาไว้ใช้เรามาทำงานก็ถือว่าให้เห็นอนาคตมองอนาคตเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ใช่ใช่ ใช่ เหมือนเขาก็เขาก็รู้แหละว่าชีวิต
กว่า
ในในชีวิตสิ่งที่สำคัญของของเด็กปัจจุบันก็คือการเรียนเขาก็ไม่เคยไม่เคยที่จะห้ามเรื่องเรียนแล้วให้มาทำงานอย่างเดียว
อืม อืม
เขามีแต่สนับสนุนให้เรียน
อืมอ่าเร็วๆนี้ริทจะมีผลงานในเรื่องของคอนเสิร์ต
ใช่แล้วครับ
เป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าบัตรขายดีมากๆเกลี้ยงเลย
เที่ยงแล้วครับตอนนี้นะครับก็
อืม
เป็น summer concert คิดถึงจริงเปล่านะครับก็จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ค่ะ
นะครับก็ ครั้งนี้เนี่ย ก็มาในธีม คิดถึงนะครับมาในธีมคิดถึงมาในธีม
อืม
summer
ค่ะ
ซึ่งเพลงก็จะเป็นแนวแบบสนุกสนานหน่อย
ค่ะ
นะครับสนุกสนานอาจจะมีเพลงเร็วเพลงเต้นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือก็คงไม่เศร้าแล้ว
ค่ะ อื
<laughs> คงไม่เศร้าแล้วก็คือ
ม ไม่ไม่ได้จากไปไหนไม่ถึงว่าไม่ได้ลาไปไหนก็ยังอยู่อืม
ไม่ได้จัด ใช่ใช่ครับอืมก็คือมาแบบให้ทุกคนมาสนุกสนานกันดีกว่าที่จะบอกว่าเรามีความสุขดีนะ
อืม
ประมาณนี้
อ่ะกระแสตอบรับดีมากๆเลยจะมีการเพิ่มรอบไหมคะ
ครับ อ๋อไม่มีการเพิ่มรอบครับ
แค่นั้น
ไม่มี แค่นั้นเลย
exclusive แค่นั้นพอ
แค่นั้นเลยนะครับเพราะว่าลิสคอนเสิร์ตที่ยี่สิบเอ็ด
มันจะจำกัด ค่ะ
เปิดเทอมยี่สิบสอง
โอ้โห
คอนเสิร์ตเปิด
วันรุ่งขึ้นเราไปเรียน
ใช่ก็คือต้องกลับขอนแก่นเลย
จะต้องบินขอนแก่นนี่คือคืนนั้นเลยหรือว่าวันรุ่งขึ้นคะ
วันคืนนั้นเลยฮะเสร็จปุ๊บกลับเลยฮะ
ค่ะ
ก็
ไม่ได้เพิ่มรอบไม่ได้ถึงบัตรจะขายดีขนาดไหนใครจะกว้านตามหาซื้อบัตรนี่
ใช่ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วครับ
รอบเดียวเท่านั้น
ก็รอบเดียวเท่านั้นครับก็ต้องติดตามเป็น ดี วี ดี แทนแล้วกัน
อืมอ่ะไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าคอนเสิร์ตนี้ประสบความความสำเร็จมากๆก็อาจจะมีคอนเสิร์ตในอื่นๆอีก
ครับ ก็ไม่แน่ครับก็อาจจะปีหน้าหรือปีไหนที่แบบเราอาจจะมีโอกาสอะไรเงี้ยก็อาจจะได้อาจจะได้สถานที่ที่ใหญ่ขึ้นหรือว่าอะไรก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม นะก็ไม่แน่อาจจะมีคอนเสิร์ตที่มันใหญ่แบบว่าหลายๆรอบก็ได้นะอ่ะก็ไม่แน่นะเพราะแฟนคลับยัง
ครับ ครับ ต้องตอนนี้ต้องหาหาเวลาของตัวเองก่อน
ค่ะเวลาน้อยมาก
เพราะว่าจากที่ดูอนาคตแล้วเนี่ยปิดเทอมจะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆนี่คือปิดเทอมใหญ่เลยนะครับปิดเทอมเดือนครึ่ง
ค่ะ
เดือนครึ่งคือที่อื่นเขาปิดกันสามเดือน
ค่ะ
ของนี่ปิดเดือนครึ่งแล้วต่อไปก็น่าจะน้อยลงไปเรื่อยๆอีกแบบนี้
แล้วคนอื่นในครึ่งเนี่ยเขายังมีเวลาพักผ่อนไปท่องเที่ยวแต่นี่ก็ต้องกลับมาทำงาน
ใช่ ทำงานใช่ครับ
ในกรุงเทพไม่ได้เว้นเลยไม่ได้ว่างเลย
ไม่ได้เว้นไม่ได้ว่างเลยครับอย่างตอนนี้ก็คืองานหนักทุกวันคิวถึงแบบแบบดึกทุกคืนเลย
เดือนครึ่งนี้พักผ่อนอะไรยังไงบ้างเลยนอกจากทำงานนี่มีช่วงเวลาที่แบบเที่ยวท่องเที่ยวกับคนอื่นเขาบ้าง ไม่มี
ไม่มีครับก็ลุยงานเต็มที่
อืม
คือเหมือนกับเหมือนลิศ ลิศก็บอกบอกที่คนรับงานเองด้วยแหละว่ารับงานเลยนะไม่ต้องกลัวลิศเหนื่อยคือแบบว่าลิศเต็มที่นะไม่ต้องกลัวเหนื่อยเพราะว่าเหมือนเราก็มีเวลาน้อยที่จะมาทำงานพอมีเวลาทีนึงก็อยากจะเอาโอกาสตรงนี้เก็บเกี่ยวให้เต็มที่
อืม
ใช่ครับก็
ได้มองในเรื่องของการที่ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในช่วงที่เรากำลังมีแรงกำลังอยู่
ใช่ ใช่ครับก็คือเขาอาจจะแบบว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้อาจจะคิวแน่นอาจจะเหนื่อยหรือเปล่าก็ลิศก็บอกเขาเลยว่าไม่ต้องกลัวลิศเหนื่อยหรอกเพราะว่านานๆทีจะมีโอกาสเพราะว่าต่อไปโอกาสเราก็ไม่ได้ว่าจะหาง่ายๆแล้วเพราะว่าเราก็ต้องเรียนปิดเทอมก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าไม่รู้ครับ
อืม อืม แล้วโอกาสเหล่านี้คือไม่ได้มีกับทุกคนนะ
ใช
หลายคนที่อยาก่เข้ามาในวงการและอยากมีโอกาสอย่างฤทธิ์แต่เขาไม่ได้มีโอกาสถือว่าเรามีโอกาสแล้วก็จะต้องเราก็ต้อง
ใช่ ครับ เรามีโอกาสเราก็ต้องทำให้เต็มที่บางคนอาจจะแบบ ได้อยู่ในวงการแล้วโอ๊ยเหนื่อยง่ายจังอะไรเงี้ยเหนื่อยง่ายจังหรือว่าแบบบางวันทำงานเดียวสองงานก็อาจจะเหนื่อยนะแต่ว่า
อืม แต่กับฤทธิ์ไม่ใช่
เราของลิศก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้โอกาสที่มันเข้ามามันเป็นมันเป็นสิ่งสำคัญหมดเพราะว่าก็คือเหมือนรู้ว่าเวลาเราน้อยอะเวลาในวงการเราน้อยเพราะฉะนั้นเราก็อัดกันบางวันอัดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหก ถึงเที่ยงคืนจะหกทุ่มแล้ว
ผมทุ่มได้ไม่เป็นไรเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นคนโบราณเลย
ครับบางบางวันอาจจะแบบหกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนเงี้ยก็อัดมาเลยก็ไม่เป็นไรก็ไม่บ่นไม่อะไรครับ
อืมเอาพูดถึงคอนเสิร์ตซุ่มซ้อมไปถึงไหนแล้วนี่
ครับตอนนี้ก็กำลังซ้อมเลยฮะนี่เดี๋ยววันนี้ถ่ายรายการเสร็จก็ต้องไปซ้อมต่ออีก
เห็นไหมนะไม่มีเวลาพักผ่อนเลยจริงๆ
นะครับ ใช่ใช่ก็คือเอ่ออยากให้อยากให้ออกมาดีที่สุดครับก็คือเอ่อ อยากให้โชว์คือภาพต่างๆที่ที่คิดขึ้นมาอย่างเงี้ยอยากให้คนดูประทับใจอยากให้คนดูที่เสียเงินเข้ามาดูแล้วเนี่ยเขาชอบถึงแม้ว่าเวทีเราอาจจะไม่ได้ใหญ่โตอลังการหรือว่าอาจจะไม่ได้มี
อืม อืม เล่นที่ไหนรีบบอกท่านผู้ชมไปหน่อยคุณตา
มูสตาร์สตูดิโอครับก็คืออาจจะไม่ได้แบบว่าใหญ่โตอลังการเหมือนกับ
อืม
Impact หรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็พยายามทำทำโชว์ของเราให้ออกมาให้ดีที่สุดให้คุ้มกับค่าบัตรที่เขาเสียมา
รับรองว่าคุ้มค่ากับราคาบัตรตั๋วที่เข้ามาอย่างแน่นอน
รับรองว่าคุ้มค่าครับเพราะว่า
อืม
ซ้อมทุกวันฮะซ้อมทุกวันแล้วก็
อืม หนักทุกวันเหนื่อยทุกวัน
หนักทุกวันเหนื่อยทุกวันจัดคิวน้อยแค่ไหนก็ต้องหาเวลาไปซ้อมให้ได้
อืม
นะครับก็ คิดว่าคงสนุกคงคุ้มค่ากับเงินที่เสียมาแน่นอนครับ
อย่างนี้เนาะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เราได้ดูกันบ้างในคอนเสิร์ตครั้งนี้คะลิศ
เซอร์ไพรส์เหรอครับก็จริงๆคอนเสิร์ตนี้เนี่ยเป็นคอนเสิร์ตที่ออกมาจากตัวลิศหมดเลย
ค่ะ
คือลิศ มีส่วนร่วมทุกขั้นตอนตั้งแต่คือเลือกเพลงเองนะครับเลือกแขกรับเชิญเองคิดโชว์เองนะครับแล้วก็เข้าเข้าประชุมเองทุกครั้ง
อืม ค่ะ
นะครับก็คือแบบว่า พยายามที่จะทำให้งานตรงนี้เนี่ยออกมาออกมาเป็นเป็นใน ในในจากตัวเรามากที่สุด
อืม
นะครับ
เอาตัวตนของเราออกมานำเสนอแฟนๆได้เห็นกัน
ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นลิศโชว์ในวันนั้นนะครับก็ก็จะเป็นสิ่งที่ ลิศอยากจะทำจริงๆซึ่งแบบเวลามันอะไรที่มันออกมาจากใจเราที่มันอยากจะทำอ่ะมันก็ลิศคิดว่ามันมันจะดีกว่าสิ่งที่แบบ
อืม อืม
โดยคนอื่นบอกให้ทำแน่นอน
อืมนั้นพี่รู้ละเซอร์ไพรส์ที่ลิศว่าเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวลิศนั่นแหละที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนคลับแฟนๆที่มาดูในวันนั้น
ครับ ใช่ใช่
อ่ะเพื่อนๆจากบ้านเดอะสตาร์สองเพื่อนซี เห็นบอกว่าจะไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้ของริท
ฮะ อ๋อกันกับพี่โตโน่ใช่ไหมฮะ
ใช่
ครั้งนี้ไม่ได้ขึ้นครับ
ค่ะแฟนๆก็เรียกร้องเหมือนกันเพราะจะต้องสามคนนี้
ฮะ
กันโตโน่ริทขึ้นคอนเสิร์ตแล้วฮาตลอด
ครับก็คือตอนก่อนอื่นต้องบอกว่าขอบคุณมากเลยนะครับคือไม่ว่าไม่ว่าลิฟกันและพี่โตโน่ไปไหนด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
คือทุกที่ให้ ให้การตอบรับดีมากทุกที่จะบอกว่าชอบทุกที่จะบอกว่าสนุกทุกที่จะบอกว่าอยากเห็นสามคนนี้ขึ้นด้วยกันอีกนะครับคือถามว่า
ค่ะ
พวกเรารู้ไหมพวกเรารู้และพวกเราทราบและพวกเราอยากอยากมากอยากมากที่จะที่จะสร้างผลงานหรือว่าทำทำผลงานร่วมกันอีกให้ทุกคนได้ดูกันแต่ว่าคือเนื่องจากว่ารอบที่แล้วคอนเสิร์ตของลิศก็มีกันและก็พี่โตโน่มารับเชิญแล้ว
อืม อืม ค่ะ
นะครับก็สนุกสนานมากคนดูให้การตอบรับดีมากทุกคนชอบนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคือที่ที่ไม่เอากันกับพี่โตโน่มาร่วมเพราะว่า อาจจะเพราะว่ามันเวลาภาพคอนเสิร์ตก็จะออกมาคล้ายๆเดิมอะไรเงี้ยเราต้องการที่จะแสดงให้เห็นถึงว่าศักยภาพในด้านอื่นเราก็มีนะ
อืม อืม
อะไรอย่างนี้ก็คืออาจจะเป็นโชว์แบบอื่นหรือว่าถ้าเกิดใครอยากดูทอล์กโชว์ก็ลองดูเป็นลิสต์ไหมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
อืมแล้วก็จะเป็นแบบอีกรูปแบบหนึ่ง
อ่า ใช่เพราะว่าเพราะว่ารอบที่แล้วแบบกันกับพี่โตโน่ก็คือมาก้อนใหญ่เลยนานเลยประมาณ
อืม
สี่สิบห้านาทีได้มั้งครับ
ค่ะ
คือถ้าเกิดรอบนี้เป็นการพี่โตโน่มาอีกก็คงต้องกินเวลานานอีกเพราะฉะนั้น
อืม
sequence มันจะเหมือนเดิม
อืม
คอนเสิร์ตจะไม่ต่างจากเดิม
ค่ะ
แต่เราอ่ะต้องการจะทำให้ต่างจากเดิมเพื่อให้คนดูที่เสียเงินเข้ามาดูเนี่ยได้ดูอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรแปลกใหม่มากขึ้นจากตัวลิส
หลากหลายแล้วก็แปลกใหม่อ่ะสำหรับแฟนคลับที่อยากให้สามหนุ่มขึ้นบนเวทีอันไม่แน่นะคอนเสิร์ตหน้าคอนเสิร์ตใหญ่อาจจะมี
ใช่ ครับ คือ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้ขึ้นด้วยกันอีกถูกไหมครับเพ่ราะฉะนั้นเอ่อก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีอะไรหรือเปล่า
ใช อ่าอ่ะพูดถึงเรื่องพวงมาลัยนิดหนึ่งเห็นบอกว่าแต่ละรอบของริทนี่เยอะแยะมากมายเหมือนกันแฟนคลับนี่แบบว่าโหเป็นแบบว่าแม่บุญทุ่มผมว่าจัดเต็มมากเลยกับพวงมาลัยเป็นยังไงบ้างให้ริทเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่ง
ครับ ฮะ ก็เรื่องพวงมาลัยนะครับก็ ถามว่าคือดีใจที่ได้ไหมก็ดีใจนะครับแต่ถามว่า
อยากได้อีกนะคะท่านผู้ชมคอนเสิร์ตครั้งนี้นี่คือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
จัดเต็มจัดหนักได้เลยนะคะแฟนคลับทั้งหลาย
ไม่ใช่คือคือถามว่าดีใจที่ได้ไหมก็ดีใจที่ได้แต่ว่าถามว่าถ้าเขาวันหนึ่งเขาไม่ให้เราเราเรายังรักเขาเราก็ยังรักเขาเหมือนเดิม
อืมแล้วอย่างนี้จะไม่รักได้ยังไง
ครับ ไม่ก็คือเหมือนกับว่าก็ก็ไม่ได้มองกันที่ตัวเงินหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับคือทุกวันนี้แค่แค่เขาอยู่เชียร์ลิสแค่เขาอยู่ให้กำลังใจลิสมีผลงานใหม่ออกมาแล้วดาวน์โหลดกันถูกต้องตามกฎหมายหรือว่าช่วยลิสแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ
ค่ะ อืม อืม
โปรโมทผลงานแบบชื่นชอบในผลงานเราแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว
อืม พูดปากพูดปากต่อปากชื่นชมผลงานเรา
ใช่ ใช่แค่นี้ลิสก็มีความสุขแล้วแค่นี้ลิสก็ชื่นใจแล้วนะครับอย่างอย่างที่บอกคือพอเพลงนี้ปล่อยมาวันแรกปุ๊บแล้วเขาก็รีบดาวน์โหลดกันแล้วดาวน์โหลดของแท้กันหมดเลยและจนเพลงขึ้นยอดดาวน์โหลดอันดับหนึ่งใน
อืม
iTunes อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งลิสก็ตกใจมากแล้วแล้วแบบตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นเป็นแค่นี้มันก็เป็นการพิสูจน์ให้เขาให้ลิสรู้แล้วว่าแบบเอ้ยเขาเขารักเรานะ
อืม
อะไรเงี้ยคืออาจจะไม่ต้องเป็นจำนวนเงินมากมายจากคนคนหนึ่งอะไรเงี้ย
เห็นบอกว่าเงินที่ได้มาจะซื้อคอนโด จริงเท็จยังไงบ้างคะริท
อ๋อ อ๋อจริงๆก็คือเอ่อเงินที่ได้มาไม่ว่าจะเป็นจากที่ริททำงานด้วยตัวเองหรือว่าอาจจะได้จากพวงมาลัย
ค่ะ
ริทก็ส่วนใหญ่จะเก็บไว้ครับ
ค่ะ
จะเก็บไว้ในธนาคารนะครับฝากไว้ก่อนแล้วก็
อืม
อะไรที่มันจำเป็นเนี่ยก็คือจะซื้อแต่ว่า จะไม่จะไม่ค่อยซื้อของที่เขาเรียกว่าอะไรของแฟชั่นของ
ฟุ่มเฟือย
ของฟุ่มเฟือยใช่ครับของเทคโนโลยีอะไรเงี้ยที่มันแบบมาใหม่แล้วหายไปมาใหม่แล้วหายไปเนี่ยจะไม่ค่อยซื้อพวกนี้นะครับที่จะซื้อเป็นพวกแบบอ่ะอย่างอันแรกที่ซื้อเลยก็คือคอนโดที่กรุงเทพ
อืม ค่ะ
ที่ตัดสินใจซื้อเพราะว่าต้องทำงานในกรุงเทพ
อืม
ก็อาจจะตอนนี้ต้องเสียค่าเช่า
ค่ะ
แล้วก็ต่อไปในอนาคตก็เขาเรียกว่าอะไรราคามันก็ขึ้นด้วย
ใช่ใช่
ครับก็ก็แอบเล็งไว้อยู่
อ่ะในเวลาเก็งกำไรด้วยอะไรด้วย
นะครับ ก็ ซื้อไปซื้อไปก็ไม่เสีย
เพิ่มมูลค่าด้วยไง
ใช้เพิ่มมูลค่าด้วยเงินเราซื้อไปแล้วก็ไม่ได้ราคาตกไม่เหมือนรถยนต์ไม่เหมือนมือถือครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ซื้อก็คือ
อืม อืม
บ้านที่ขอนแก่นเพราะว่าต้องเรียนที่ขอนแก่นหลายปีก็เลยซื้อบ้านไว้เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ที่ขอนแก่นก็มีแต่เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็มีแต่ได้ไม่มีเสีย
ค่ะ เพิ่มขึ้น ดีมากเน้นซื้ออสังหาริมทรัพย์
เน้นอสังหาริมทรัพย์ครับไม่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 ซื้ออะไรที่แบบแล้วราคาตกไปเลย
อืม ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยเป็นหัวพ่อค้าเหมือนกัน
เปล่าหรอกคือไม่อยากใช้อะไรที่มันฟุ่มเฟือยก็คือแบบอะไรที่มันคุ้มกับตัวเราค่อยซื้อครับ
อืม อืมเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยผู้ชายคนนี้นะคะท่านผู้ชมเบรกแรกของเราในช่วงแรกเนี่ยหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกับริทเดอะสตาร์ได้ใหม่ช่วงต่อไปของรายการจะพูดถึงชีวิตส่วนตัวส่วนตัวของชายคนนี้ค่ะสักครู่เดียวค่ะ